มาครับพี่น้องมาลุยกันต่อครับผมพี่น้องบาทนี่หน้าตะขีจักดาวเกาะเมื่อกี้จักดาวเกาะเมื่อกี้นะ จักดาวเกาะจำบ่ได้ลุงเอ็มจักดาวเหรอเบิ่งท่านบ่เมื่อกี้ ปิดเม็ดฟ้าแล้วพี่น้องจักดาวเกาะ จำได้บ่โคตรดัว เมื่อกี้ลุงเอ็มจักดาวเกาะหา16ไงเนาะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ไปครับพี่น้องไป60ดาวกันจ้าพี่น้องขมปี
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5วินาที
เสียงเกมเสียงกิริโอเคครับตามนี้ครับ65 56ดาวครับพี่น้องมา
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ลุยกันต่อครับพี่น้องผมไม้ นะเที่ยวเรนยางนะเที่ยวเรนแครี่คนดูเรนแจ็คครับพี่น้อง ซัปเปอร์เตอร์เรนปลาโอเคจัดไปครับ ผมปรีครับพี่น้องผมปรีผมปรี ผมไม้ผมไม้ ผมไม้ บักหนาบักรังบัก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 ไปทั่วที่ทั่วแดนทั่วบัก <laughs> บักบอกบักบอก เดี๋ยวได้สิบักไปเนาะผมไม้ จองข้อมาดูจองข้อมาดูบาทเนี่ย
ฝากดูบัฟแดงให้ที
โอ้โหนาทิว มันสิเอานาทิวคักแถวะ คือเอานาทิวคักแถวะ วิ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  ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่ ไปหา17ดาวกันเท่า ไปหา17ดาวกัน
แอดลูเกมดีจ้าหนูเกม
ดูเกมรู้เกม รู้เกม อับทาหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องจ๋า
ฝากดูแลป้อมด้วย
ลุยกันต่อรู้เกม ขมบาขมปีหนึ่งแหละตัวแนวนี้
ป้อมเลนดักของเราถูกโจมตี
ไปใส่ ที่ไปใส่ขม หนึ่งนั่นเด้ที่ไปใส่ แจ๋วนะทิวแจ๋ว
เกมดีครับพี่แอร์
รวมตัว
เพราะเกมน่าจะเป็นซัพพอร์เตอร์เก่ามันบักหลงมันหลงบัก ซัพพอร์เตอร์เก่าซัพพอร์เตอร์เดือนก่อนมั้งเราไปเดือต่อมันเลยอ่านให้ เขาเบิ่งย้อนหลังบ้าง
แอดลูเกมวาวดีวันนี้
โอเคครับขมบอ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  เอาบ่เอาบ่เอาบ่ เอาบ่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 ขมบอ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  ขมบอขมบอขมบอ ขมบอ นัดเดียว สิไปใส่โอ้โห เรียบร้อยขมปี50ของเถื่อนเอาไหมไอ้เจ้าบัวไปเลยขอได้บูเรียบร้อย ไหวบ่ไอ้ไหวการ์ตูนไหวแหละเนาะ มีแจกรุดปานยังได้กับขมอ่ะ เนาะฝ่ายเนาะ ขอบคุณนะรับคอใจครับผมขอบคุณครับ
แอดลูเกมรถ
ขมไม้ขมไม้ขมปีขมไม้ขมไม้ ขมปีสอง
ถอยก่อน
ผมหลาย
อย่าง ขมปีสองแล้วพี่น้องขมปีสองแล้วรีบสติเข้าปาก ขมปีสองแล้วจ้าขมปีสองขมหลายขมหลายลาบขมต้มแซ่บ ราบขมต้มแซ่บราบขมต้มแซ่บขมไม้
Ultimate
ขมไม้ ขมไม้
ของเราถูกโจมตี
ขมไม้ขมไม้
แอดแอลินหยอกหยอก
ขมไม้ขมไม้ขมปีขมไม้ขมไม้ขมไม้
โจมตี
ขมไม้ขมไม้ ขมไม้ขมไม้ขมไม้ขมปีสาม ขมไม้ เขกับแจกรุดบานที่เหลือบ่ ออกมาโหลดแจกกันนะอย่าไปเอาตัวพวกซัพพอร์ตมาล่ม
แอดลูเกม 55,555 บวก
อันเลยกับข่อยนะ เดี๋ยวไปเอาพวก
ป้อมเลน
ซัพพอร์ตมาล่มเอาแท่งมาล่มไม่ข่อยนะ ข่อยเกิดวายแล้วคุณเจ้า ขี่บังไฟเด่นก่อนนะขี่บังไฟเด่นก่อนนะจักบาทอ่ะนะ ผมไม้ ผมไม้ ผมไม้เร็ดจ้าเร็ด เร็ดบ่เร็ดบ่
ยังไม่เกิด รวมตัว
ไปครับพี่น้องรุยกันต่อครับผมฝากตรงใจชมไม่ได้จ้าคนดูจ้าผู้ใดอยากเล่นผู้ใดอยากมีสติกเกอร์เล่นส่งใจชมมีสติกเกอร์ให้เล่นอยู่หม่องคอมเมนต์เด้อ
skill ultimate
ผู้ใดส่งใจชมมีสติกเกอร์ให้เล่นเด้อจ้าอยู่หม่องคอมเมนต์นะ โอเคลาลิสาลองดูจะมีสติกเกอร์ให้เล่น ไม่รู้ว่าเล่นตรงไหนขอบคุณครับน้องไฮ ผมไม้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  เฮ้ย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  รอดตังโดนคือกันล่ะตาโปรไฟล์
Skill ultimate
อกหักอย่าขับรถนะ เพราะมีแต่ทางกลับรอถอ ไม่มีทางที่เขาจะกลับมา
โจมตี คาเฟนี่
ฉีกไปไหน 555 แอดลูเกมหัด
ผมปี
นาตาเข
An ally has been defeated.
บ่เห็น เขสมชื่อ 555
Enemy double kill.
อุจจาระปากบ่ตีกันเด้สวัสดีจ้าอ้ายสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามีสติกเกอร์บ่เห็นเขาเจ้าส่งใจชมแล้วมีสติกเกอร์ให้เล่นแก้เขินจะเข้าก่อนเด้อพี่น้อง
แบบใด
แบบใดแก้เขินก่อน แก้เขินจะเข้าก่อน แบบใดถ้าแปลงแป๊บ แก้เขินจะเข้าก่อน
แอดน้องไข่ตุ๋นหลายอารมณ์ แอดเครื่องหมายตัวหนอน
ดิ มีจ้าโอ้
5
โอเคโอเคโอเค
เครื่องหมายตัวหนอนลี
เต้นแน่หนาโปรไฟล์ยังมีเพลงครับ ท่าข้อหน้าบอยท่าด้วย
พุ่มไม้ด้วย
กำลังไปจ้ากำลังไปกำลังไป กำลังไป กำลังไปกำลังไปกำลังไป
แอดลูเกมดีครับ
กำลังไป
คนหล่อ 555
กำลังไปอริสาผมไม้ผมปีห้าผมไม้ผมปีห้า
อุ๊ย ขอบคุณที่ติดตามจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณที่ตามไม่ครับ ผมปีห้า ผมไม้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 ผมปี
ขอบคุณที่ติดตามจ้า
หน้าตำยางแม่ละจ้าหน้าตำยางหน้าตาเขแล้วซูเมอร์เนี่ยตั้งแต่มันอัพอยู่มาใหม่เนี่ย ซูเมอร์เป็นหน้าตาเขแล้วตัวใหญ่
อุ๊ย ขอบคุณที่ติดตาม
ขอบคุณค่ะจงใจชมมีสติกเกอร์เรียนเด้อ
ไป
ผู้ใดจงใจชมนะมีสติกเกอร์เรียนเด้อพี่น้องมีโลโก้ทีนี้ขึ้นพร้อม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แต่เสียงบ่มีได้เสียงตะกดสับ โคตรเท่โคตรเท่โคตรเฟี้ยวต่ออัปเดตใหม่โคตรเท่โคตรเท่โคตรเฟี้ยว ผู้ใดจงใจชมมีป้ายแดงๆขึ้นมองแซดนะพี่น้องไปหาใจชมมาส่งให้คอยแม่
ใจส้มยุใส
โมหูคือกันแหละนะมันคืนนะ
เครื่องหมายตัวหนอนน้ำลำไยมีฟองเครื่องหมายตัวหนอนขำแบบนี้ไม่จริงละ
อันนี้ราธิสามีใจชมขึ้นนะบักใหญ่นึงราธิสา
อุ๊ย ขอบคุณที่ติดตามจ้า
ราธิสามีใจชมอันบักใหญ่นึงนะ ครับไอ้ครับผมมาจากไหนครับไอ้ครับ มีสติกเกอร์ให้เรียนผมนะ มันธรรมดาที่ไหนล่ะ ผมผี ไอ้ครับไอ้ครับมันมาหลายแหละครับ
An enemy
วิกเตอร์ เข้ากลางไอ้ครับไอ้ครับไอ้ครับ ไอ้ครับวิกเตอร์เข้ากลางครับไอ้ครับผมอยู่คนเดียวบอกครับไอ้ สวยไอ้ครับ
Been defeated.
เดี๋ยวผมตั้งให้ลิเตอร์ ไอ้อยู่จังหวัดใดจังหวัดอุบลครับอุบลราชธานี
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาใจโสมอาจารย์หน่อยสายห้าคอมเมนต์นะเดินสติกเกอร์เลยอาจารย์หน่อย
ระวังพุ่มป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผมปี คอมเมนต์เลยเล่นสติกเกอร์เลย ได้ส่งใจโสมมีคอมเมนต์มีสติกเกอร์ โคตรเท่โคตรเฟี้ยว โคตรเท่โคตรเท่โคตรเฟี้ยว
Tower has been destroyed.
FC จากป่าคาบครับผมโอเคครับป่าคาบ โคตรเท่โคตรเท่โคตรเฟี้ยว
ถูกส่งออกไปแล้ว
อาจารย์หน่อยคอมเมนต์แหม่
ถอย
หน่อยสายห้านะคอมเมนต์ทำไม
Dark Slayer ให้ ถอย
ผมว่าแหละพี่น้องผมปีหูกับตัวนั้นหน้าตาขี้ ขี้หน้าขี้หลังขี้หน้า ดีครับจางจ้าบสวัสดีครับผม ผมไม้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 ผมปี
จานหน่อยใจส้มยุ
ที่ไปใส่ จานหน่อยใจรวมอยู่ใส่จานหน่อยเอ้ยหน่อยสายห้านั่น ไม่ใช่หน่อยสายห้า ภาษาเทพวัฒนธรรมขมปีกับขมไหมภาษาเทพครับ โอ้ยไปไหนละขมปี โอ้ยขวางเทียเวนาทิวมันก็พูดไปเด้อ นาทิวคือแห้งเถอะวะ นาทิวแห้งเนาะเกียดน้อยเนาะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ขมไม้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  ขมไม้ บักรานั่นเด้ไม่ฮอดใจไม่ฮอดใจซูมหัวหน้าโอ้ยน้องอารัญญาไม่ฮอดป้ายใจซูมไม่พี่น้อง
Skill
โคตรเท่โคตรเฟี้ยว
ยังไม่พร้อม
น้องอารัญญาไม่ฮอดป้ายใจซูมคู่มือบ่เคยมีมือนี้มีเฉยเลยโคตรเท่โคตรเฟี้ยว ขมปีขมปี ขมไม้ขมไม้ ขมไม้ ป้ายใจสมแบบงามผู้ได้ทรงใจสมหน้าที่นี้มาเลยครับมาเลยครับใจสมพุทธดวงเด้อพี่น้องใจสมพุทธดวงให้หน้าตาขีแน่ ขมไม้
ป้ายใจส้มโครงใจรุม
ขมไม้ ขมไม้
ยังไม่พร้อม
ขมไม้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 ขมปี ขมไม้ขมไม้ ขมไม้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 อู้หน้าทิวแบบแห้งว่ะ หน้าทิวแบบแห้งว่ะ
Your team has destroyed a tower.
ผมปี ใจสมพุทธดวงให้ได้เด้อครับใจสมพุทธดวง ครับดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับใจสมอยู่ข้างรูปโปรไฟล์ลุงเอ็มมันเด้ลุงเทิงกันเด้ ใจที่น้ำสูมมันเด้ กดเข้าไปมันก็มีโลโก้ด้วย โอ้ใครวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ความรักก็เหมือนพัดลม ถ้าเราไม่กินข้าวเราจะหิว
ผมปี8ความรักก็เหมือนพัดลมนะครับผมถ้าเราไม่เสียบปลั๊กไฟมันก็ไม่ทำงานโอเค ความรักก็เหมือนพัดลม เป็นแนวใดวะ แนวใดวะความรักก็เหมือนพัดลม ขอบคุณครับผมขอบคุณของขวัญนาโปรไฟล์ครับผม ขอบคุณโดโดนาโปรไฟล์ครับ
คำน้องไข่
คำคมน้องใคร
โอ้ย
คำคมเนาะคำคมคำคมเนาะ คุณกำลังจะมีความรักคุณกำลังจะมีความรักมันจะมีคำคม
Dark Slayer ยังไม่เกิด
อยู่ในใจ
รวมตัว
โอ้ไม้โอ้ไม้
Ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้ไม้โอ้ไม้
คมแล้วบอก 555
คมละวอนั่นเด้ล่ะ สวัสดีครับลุงได้หยังกินแรง มื้อนี้บ่ครับมื้อนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบครับก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบผมไม้ ผมไม้ผมไม้ ผมไม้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 ผมปีผมไม้ผมไม้ผมไม้ไปก่อนไปก่อนละบ่อยู่แล้วไปแล้วบ่อยู่แล้วบักหลายนึง ผมไม้
ข้าวซื่อ
ผมไม้ ผมไม้ ตาเข ตาเข อันตีไปยังข้างหลังอ่ะตาเข อันตีไปเห็นยังอ่ะตาเข
ความรักก็เหมือนภายนอก ถ้าไม่ตอบก็ไม่รู้สึก 555
ผมไม้ ผมไม้ ผมปี
Ultimate.
อังจีน่ หน้าตาเข
แอดเครื่องหมายตัวหนอนแอดลำไยมีฟอร์มเครื่องหมายตัวหนอนฟูดา
ผมไม้ผมไม้ พูน่ะ แอดลำไยพูน่ะผมไม้ ผมไม้ผมไม้
แอดน้องไข่ตุ๋นจากตรงไหน 555
ผมไม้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 
แอดฮอริซอน 5555
ผมไม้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 ผมปี ผมไม้ ผมไม้ ผมไม้ผมไม้ผมไม้
Bloodbath.
ผมไม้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 ขมปี ไป57ดาวกันแล้วครับแจ็คหลุดแบบนี้ก็ขมปีเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ช่วงใจชมมีป้ายเรียนเห็นบ่บ่ในแชทเห็นบ่แชทพญาต้อมเห็นบ่
สองดาวไหม
สองดาวเลยไหมใช่ไหมช่วงใจชมให้ช่วงใจชมมีป้ายเรียนพญาต้อมมีป้ายเรียน ซับให้ได้ยังครับผมซับให้ซับไซได้ยังยังไม่ได้เลยครับซัพพอร์เตอร์ เห็นบ่น้อง น้อง เกตเองอ่ะกดซับไปโลโก้ยังเป็นหัวใจเหมือนเดิมเลย สวัสดีค่ะมิเมียนสวัสดีครับผมสวัสดีอุ้ยสองดาวจริงๆด้วยเกตน้อย
สองดาวฉ่ำฉ่ำ
สองดาวช่ำๆ MVP เป็นของผายของต้วนครับผมวิคะแนนห่างกันน้อยเดียวเรื่องต้วนแต่โพดโพยังมา ต้วนจักดาวเนี่ย ต้วนจักดาวอุ้ย58ดาวบอต้วนโอเคครับผมขอแอดมูกันนะแอดเพื่อนหน่อยตีนี้แอดเพื่อนหน่อย
แอดสอจอบ้านหนองบัวฮ้อยหอน
ไปเดี๋ยวมาหานะครับตีนี้เดี๋ยวผมมาหาเด้อผมไปเล่นกับน้องไอ้ไข่โคล่าก่อนไข่โคล่าโอเคครับผมเดี๋ยวผมมาหาจ้าไอเทมประมาณนี้นะจ้าพี่น้อง
หอน
โอเคครับอันนี้ขายออกแข็งเด้อพี่น้องเน็ตเกมขายออกแข็งครับคันบ่แข็งก็เฮ็ดให้มันแข็งก็ได้